กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ เอ็น เอ็กซ์ ที วันที่ สอง เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้นะฮะก็ต้องขออภัยทุกคนก่อนเลยนะครับ เพราะว่าที่บ้านผมไฟดับนะครับ สามสี่ ชั่วโมงที่ผ่านไปอย่างไร้เป้าหมายนะฮะก็ไปเดินห้างรอคอยกาลเวลากันไป ก็เลยมาสรุปผลให้ทุกคนได้ช้าสักนิดนึงยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ และขอประชาสัมพันธ์นะครับ วันเสาร์นี้ครับทุกคน Set Up Thailand Pro Wrestling นะครับ จะมีฉายแมตช์ชิงแชมป์ Set Up Openweight Champion นะครับ ใครที่อยากดูมวยปล้ำไทยนะฮะ ก็สามารถไปติดตามชมได้ที่หน้า Facebook นะครับ Set Up Thailand Pro Wrestling ได้เลย เอาล่ะนะครับ วันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้นะครับใน เอ็น เอ็กซ์ ที เนี่ยก็จะมีการต่อสู้นะครับ ระหว่าง จอห์นนี่ กากาโน่ครับ เด็กสเตอร์ ลูมิส จะเจอกับ คาเมโล เฮ แล้วก็ ทริก วิลเลียม ซึ่งคู่นี้เนี่ยเมื่อในสัปดาห์ที่แล้วที่แกไปหลอกกันในบ้านผีสิงนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวกันมา รวมทั้งดาโคตะไคนะครับ ที่ลอบทำร้ายราคิลกอนซาเลสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะครับผมเอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วยแมนดี้โรส แมนดี้โรสบอกว่า มันรู้สึกดีชะมัดเลย ฉันบอกพวกนายทุกคนแล้วว่าฉันอยู่คนละระดับเดียวกับพวกนั้น ฉันบอกแล้วว่าฉันจะกลายมาเป็นแชมป์ และฉันคือคนที่รักษาคำพูด ฉันเอาชนะคนที่ไม่สามารถเอาชนะได้ คนที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้อย่างราเคลกอนซาเลส และกลายมาเป็น เอ็น เอ็กซ์ ที Women Champion และฉันก็ยังเป็นยายตัวแสบของสมาคมนี้ เข็มขัดเส้นนี้เนี่ยมันมีความสวยงามมากเมื่อมันอยู่กับฉัน พวกนายทุกคนก็รู้ว่าฉันเนี่ยสวยงามขนาดไหน นอกจากฉันที่มีเข็มขัดแล้วเนี่ย พวกเรา Toxic Attention ก็มีแชมป์กันทุกคน ว่าแต่สาวๆของฉันเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะ แต่ภาพมาที่ จีจี้ ดอลแลน แล้วก็เจสซี่เจนนะครับ ไปลอบทำร้ายโซอี้สตาร์ค ก่อนที่อิโอชิไลจะเปิดตัวออกมานะครับ อิโอชิไลบอกว่าฉันเห็นแล้วว่าเธอทำอะไร ฉันไม่ชอบโซอี้ แต่ฉันไม่ชอบเธอมากกว่า ฉันอยากจะเจอกับเธอที่นี่เดี๋ยวนี้ แมนดี้โรสบอกว่า เดี๋ยวก่อนนะ พวกที่อยู่หลังฉากนะอาจจะกลัวเธอ แต่ที่นี่เป็นของฉันแล้ว และฉันก็จะสู้กับเธอเอง แต่พออิโอชิไลเผลอนะครับ แมนดี้โรสก็กระทืบเธอซะ ก่อนที่จีจี้ดอลแลนนะครับ แล้วก็เจสซี่เจนเนี่ยจะออกมาช่วย และปิดท้ายด้วยเคซี่คาเทนซาโร่กับเคดินคาร์เตอร์นะครับ ออกมาช่วยอิโอชิไล แต่ภาพมาคู่แรกนะครับดาโคตะไคเจอคอร่าเจดตัวแมตช์โอเคนะทุกคนไม่แย่เท่าไหร่นะครับแต่ดูดาโคตะไคเนี่ยจะพยายามใส่กิมมิคมากเกินไปใส่ character ในการปล้ำมากเกินไปการปล้ำมันก็เลยไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่ครับคือท่าปล้ำของนางอ่ะมันไม่ได้ดูดุร้ายทุกคนแต่มันพยายามทำให้ดูแบบดูดูคลั่งดูบ้าเลือดอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะครับส่วนคอร่าเจดเนี่ยได้โชว์ของบ้างเล็กน้อยจากที่ปกติเนี่ยมาแค่รวบกดแล้วก็เอาชนะเจ้าตัวดูเคลื่อนไหวดีครับไม่แย่เลยตอนจบเนี่ยดาโคตะไคใส่ superkick knockout กดนับสามไปนะครับหลังจบแมตช์มีลากไปอัดเพิ่มกันนิดหน่อยแต่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัดภาพมาที่ไซออนควีนกับโรเบิร์ตสโตนเปิดตัวออกมา โรเบิร์ตสโตนบอกว่าเฮ้ยไซออน ฉันเรียกนายออกมาเนี่ยเพราะนายทำให้ฉันอับอายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะพวก ฉันเข้าใจมันเป็นเพราะว่านายอิจฉาฉันยังไงล่ะทุกๆคนน่ะอิจฉาฉัน ฉันจะสู้กับนายจากนั้นฉันจะกระทืบนายกดนายนับหนึ่ง สอง สาม และแฟรงกี้นี่สำหรับคุณ โรเบิร์ตสโตนนะครับร้องเพลงแล้วก็เต้นท่าตลกตลก ก่อนที่ไซออนควีนนะครับจะเปิดเพลงใหม่แล้วก็เต้นติงตองตามกันไปนะครับแล้วก็ตัดมาคู่ที่สองไซออนควีนครับเจอโรเบิร์ตสโตนไซออนควีนกระทืบจนยับครับแล้วก็จบแมตช์อย่างง่ายดายตอนจบเนี่ยไซออนควีนใส่ jackhammer เอาชนะไป ตัดภาพมาที่โจเกเรเกรซี่โจเกเรเกรซี่นะครับบอกว่า สวัสดีครับ โลกนี้เนี่ยควรจะสงบสุข แต่ในความเป็นจริงแล้วมันวุ่นวาย มันมีการบีบบังคับ และมันทำให้คนรู้สึกแย่ลงเรื่อยๆนะครับ บางครั้งมันทำให้เรารู้สึกว่ามันล้มเหลวในความเป็นคน โซเชียลมีเดียควรจะเป็นที่แชร์ความรู้ให้กับทุกคนนะครับ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นที่ตัดสินและดูถูกผู้คน ผมเห็นคนบางคนเรียกคนอื่นว่าปีศาจ ทำไมล่ะครับ เพราะว่าเขาตัวใหญ่อย่างนั้นเหรอครับ เพราะว่ามีรอยสัก การดูถูกเหล่านี้จะต้องหายไป และเราจะแก้ไขมันด้วยกันนะครับ แต่ภาพมาคู่สามนะครับไคโอไลลี่กับวอมแวกเนอร์นะครับเจอเลกาโดเดลเฟทัสมาแมตช์นี้สนุกเลยทุกคนไคโอไลลี่เนี่ยปล้ำได้เข้ากับสไตล์ของเลกาโดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับจังหวะลุกจังหวะรับคือ ดูดีอ่ะเข้าขากันมากๆแต่พอในด้านของวอมแวกเนอร์เนี่ยเข้ามาแล้วมันมีจังหวะ ตัวแมตช์เปลี่ยนไปครับทุกคนคือจากเร็วๆต่อเนื่องต่อเนื่องอ่ะกลายเป็นซัดตูมใหญ่แล้วก็ยืนรอแทนนะครับวอมแวกเนอร์เนี่ยเข้ามาอัดในหลายๆจังหวะนะครับแล้วก็ออกไปดื้อๆเลยทำให้แบบการปล้ำดูงงๆไปสักหน่อยแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยแมตช์ก็โอเค ตอนจบเนี่ยเลกาโดเดลเฟทัสมารวบกดวอมแวกเนอร์เอาชนะไปได้นะครับ แต่ภาพไปที่คาเมโลเฮแล้วก็ทริกวิลเลียม คาเมโลเฮบอกว่า วันนี้เนี่ยพวกเรากลับสู่ธุรกิจอย่างจริงจังแล้ว มันจะไม่มีการเล่นตลกแบบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอีก อันเดเชสเดินเข้ามาในฉากนะครับ อันเดเชสบอกว่าฉันขอให้พวกนายโชคดีในคืนนี้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วในบ้านผีสิงเนี่ยฉันระวังหลังให้พวกนาย ในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นอันเดเชสเปิดตัวมาหน้าเวทีนะครับ อันเดเชสบอกว่า ฉันออกมาที่นี่เพื่อตอบโต้ข่าวลือที่ว่าฉันเนี่ยเป็นพวกขี้คลาด ปกติแล้วเนี่ยฉันไม่สนใจคนที่เรียกฉันแบบนั้น แต่ตอนนี้เนี่ยมันต้องสั่งสอนคนพวกนั้นสักหน่อย คืนนี้พวกนายจะได้เรียนรู้ว่าอันเดเชสเนี่ยไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้น และทุกอย่างหมุนรอบตัวอันเดเชส เพราะงั้นใครที่มีดีโผล่หัวออกมาให้ฉันกระทืบเดี๋ยวนี้ บอนเบรเกอร์เปิดตัวออกมานะครับ คู่สี่อันเดเชสเจอบอนเบรเกอร์นะครับ บอนเบรเกอร์ยำใหญ่ใส่ไข่ดาวเอาชนะไปอย่างง่ายดาย ตอนจบเนี่ยบอนเบรเกอร์ใส่ power slam กดนับสามไปนะครับ หลังจบแมตช์เนี่ยบอนเบรเกอร์บอกว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันพ่ายแพ้ในแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต แต่ฉันสามารถบอกได้เลยว่าแชมป้าคือชายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน เอ็น เอ็กซ์ ที คนหนึ่ง แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้โอกาสชิงแชมป์อีกครั้ง และฉันจะเอาชนะนายแชมป้า แต่ภาพไปที่ Imperium นะครับ ถูกสัมภาษณ์ว่ารู้สึกยังไงที่ได้เป็นแชมป์ Imperium บอกว่าพวกเรารู้สึกดีมากครับ พวกเราเนี่ยพยายามอย่างหนักจนสุดความสามารถ และสุดท้ายพวกเราก็สามารถเอาชนะ เอ็ม เอส เค ได้ ตอนนี้ไม่มีใครต่อกรกับพวกเราได้อีก และพวกเราไม่สนใจคนดูอเมริกาหรอกนะ จีจี้โดแลนกับเจสซี่เจนเข้ามาในฉากนะครับ แล้วก็บอกว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยพวกฉันมีปล้ำแบบแท็กทีมหกคน ถ้าพวกนายไปดูเชิงให้ก็คงจะดีไม่น้อย ตัดภาพมาคู่ห้านะครับ โซโล่เซโคอานะครับ เจอจีดลามา ตัวแมตช์ไม่มีอะไรเลยครับ เซโคอาอัดซะจนยับไม่กี่ท่าชนะไปเลย ตอนจบเนี่ยเซโคอาใส่ splash กดนับสามไป คู่หกครับ โบอาเจอเกสันวอลเลอร์ ตัวแมตช์ไม่แย่เท่าไหร่นะทุกคน แต่ว่าไม่ได้เดือดขนาดนั้นอะทั้งสองมันไม่ได้มีท่าที่น่าสนใจเลยครับ มันมีเตะแล้วก็หมุนเตะแล้วก็เตะแล้วก็หมุนเตะ มันก็เลยดูไม่ได้ไม่ได้สนุกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าท่ามันดูเฉยๆแล้วก็ค่อนข้างเบาไปพอสมควร ตอนจบเนี่ย แอล เอ Knight เข้ามาป่วนนะครับ จนโบอาเตะก้านคอเอาชนะไป ตัดภาพมาหน้าเวทีนะครับ แชมป้าเปิดตัวออกมา แชมป้าบอกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับฉัน สัปดาห์ที่แล้วมีแต่คนพูดถึงแชมป์ที่เปลี่ยนมือ แต่ไม่มีใครพูดถึงแชมป้าที่ป้องกันแชมป์ได้ บอนเบเกอร์ นายบอกว่าฉันคือชายที่ยอดเยี่ยมที่สุดใน เอ็น เอ็กซ์ ที ไม่เลย จริงๆแล้วฉันคือพระเจ้าแห่ง เอ็น เอ็กซ์ ที ต่างหาก เข็มขัดนี้คือสิ่งที่ยืนยัน คาเมโลเฮกับทริกวิลเลียมเปิดตัวออกมานะครับ คาเมโลเฮบอกว่า เอาจริงๆเนี่ย ฉันคิดว่านายคงอยากจะเป็นชายที่ยิ่งใหญ่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ยิ่งใหญ่เนี่ยคือคาเมโลเฮคนนี้ ถ้านายมองไปรอบๆที่นี่มันไม่ใช่เรื่องของนายอีกต่อไป นี่เป็นเรื่องราวของยุคใหม่และฉันคือคนที่เป็นผู้นำของคนพวกนั้น นายควรจะสำเนียกตัวเองสมัยมอบเข็มขัดนั่นให้ฉันซะแล้วไปนั่งดูที่โซนคนดูได้แล้ว แชมป้าเลยบอกว่า ฉันจะบอกอะไรให้นายฟัง ตอนที่นายถอดแว่นและฉันมองเข้าไปในดวงตานายฉันรู้เลยว่านายไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังพูดอะไรอยู่ แต่ถ้านายอยากพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ทำตัวให้เหมือนลิงหน่อยกระโดดเด้งดึงไปมาให้ดูซิ หลังจากนั้นนะครับตอนที่ทิกวิลเลียมเนี่ยกำลังจะพูดแชมป้าก็ต่อยปากไปทีหนึ่งครับก่อนที่จะกลับหลังเวทีไประหว่างกลับจากหลังเวทีนะครับจอห์นนี่กากาโน่ก็เปิดตัวสวนออกมา คู่เจ็ดนะครับจอห์นนี่กากาโน่กับเด็กสเตอร์ลูมิสเจอคาเมโลเฮแล้วก็ทริกวิลเลียม ตัวแมตช์สนุกครับทุกคนกากาโน่สร้างสรรค์แมตช์ได้ดีมากแล้วก็ชี้ character ได้ชัดเจนมากๆเด็กสเตอร์ลูมิสเนี่ยยังปล้ำได้ดุดันแล้วก็รุนแรงอยู่นะครับคาเมโลเฮนี่คือทุกอย่างยอดเยี่ยมอ่ะทุกคนสมกับการเป็นแชมป์มากๆแต่ทว่าทริกวิลเลียมครับ ในแมตช์นี้คือตัวประกอบอย่างชัดเจน ทั้งการปล้ำที่ใส่แค่ไม่กี่ท่าแล้วก็ออกไปแล้วก็จังหวะเงอะเงอะงะงะที่ตัวเองค่อนข้างงงๆนะครับถึงแม้ความเร็วของแมตช์มันจะไม่ได้ตกลงแต่ว่ามันก็มีความสะดุดมากพอสมควรตอนจบเนี่ยทริกวิลเลียมเอารองเท้าฟาดหัวเด็กสเตอร์ลูมิสนะครับก่อนที่คาเมโลเฮจะทิ้งขาจากเชือกเส้นสามกดนับสามไป สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคนเหตุการณ์แรกครับสัปดาห์หน้าจะมีการปล้ำ tag team หกคน Toxic Attention ครับจะเจออิโอชิไลแล้วก็แคซี่คาเทนซาโลกับเคดินคาร์เตอร์ เหตุการณ์ที่สองครับ Toxic Attention ครับอยากให้ Imperium เนี่ยมายืนข้างเวทีสัปดาห์หน้าเหตุการณ์ที่สามครับ แอล เอ Knight มาป่วนเกสันวอลเลอร์จนแพ้เหตุการณ์ที่สี่ครับคาเมโลเฮออกมาท้าทายแชมป้า สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกดาโคตาไคเจอคอลลาเจตนะครับดาโคตาไคเอาชนะไปได้คู่ที่สองครับไซออนควีนเจอโรเบิร์ตสโตนไซออนควีนเอาชนะไปได้คู่ที่สามไคโอไลลี่วอลแวกเนอร์ครับเจอเลกาโดเดลเฟทัสมาเลกาโดเดลเฟทัสมาเอาชนะไปได้คู่ที่สี่อเดเชสครับเจอบอนเบเกอร์บอนเบเกอร์เอาชนะไปได้คู่ที่ห้า โซโลเซโคอานะครับเจอจีดลามาโซโลเซโคอาเนี่ยเอาชนะไปได้คู่ที่หกโบอาเจอเกรซันวอลเลอร์นะครับโบอาเอาชนะไปได้และคู่ที่เจ็ดจอห์นนี่กากาโน่กับเด็กสเตอร์ลูมิสครับเจอคาเมโลเฮแล้วก็ทริกวิลเลียมคาเมโลเฮกับทริกวิลเลียมเนี่ยเอาชนะไปได้ โดยรวมแล้วเนี่ย สัปดาห์นี้ถือว่าโอเคนะทุกคน มันมันสนุกดีอะเนื้อเรื่องมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าตัวแมตช์ก็โอเคครับไม่ได้แย่มาก เอ็น เอ็กซ์ ที สองจุดศูนย์ เนี่ยถึงแม้เขาจะเน้นปั้นนักมวยปล้ำหน้าใหม่ตัวใหญ่มากกว่านะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ปั้นนักมวยปล้ำที่มีไว้เพื่อเพื่อโดนกระทืบอะทุกคนเพื่อเป็นบันไดให้กับคนอื่นๆด้วยเช่นกันอย่างโรเบิร์ตสโตนอันเดเชส เอ่อ เกรซันวอลเลอร์อะไรเงี้ยคือ character ดีกวนประสาททุกคนแต่ว่าบนเวทีเนี่ยไม่ได้กลับไม่ได้ปล้ำเก่งสักเท่าไหร่ ถือว่าดีมากๆสำหรับในอนาคตอะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเห็นนักมวยปล้ำฝีมือดีมานอนให้หน้าใหม่กระทืบอีกต่อไปนึกออกไหมครับเขา spare นักมวยปล้ำพวกนี้ไว้เพื่อให้นักมวยปล้ำหน้าใหม่หลังจากนี้ขึ้นมาสู้กับตัวพวกนี้แล้วก็ชนะไปได้อย่างง่ายดาย นักมวยปล้ำพวกนี้ก็จะเป็นแบบเป็นบันไดให้กับนักมวยปล้ำคนใหม่ๆเรื่อยๆซึ่งผมถือว่าดีนะผมรู้สึกว่าดีมากๆเพราะว่ามันมันช่วยให้ เราจะได้ไม่ต้องเห็น เอ เจ Styles มาโดนเด็กใหม่กระทืบอะนึกออกไหม เราจะต้องเราจะได้ไม่เห็นอ่าริโคเช่มาโดนคิเลียนคอร์สใส่ Kross Jacket ทีเดียวชนะอะไรเงี้ยนะครับเรื่องราวเหล่านั้นก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะว่า wwe ก็ปั้นนักมวยปล้ำที่จะรับหน้าที่ตรงนั้นน่ะขึ้นมาพร้อมกันในชุดนี้เลยก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับ แล้วก็วันนี้แมตช์ยำเละเยอะไปหน่อย ยำเละเยอะไปนิดนึงคือ มันมีตัวโหดมากเกินไปในในหนึ่งสัปดาห์นะครับ อย่างไซออนควีนก็มาถึงก็อัดโรเบิร์ตสโตนง่ายดายนะครับโซโลซิโคอาก็อัดอย่างง่ายดายบอนเบเกอร์ก็เอาชนะอย่างง่ายดายคือ คู่ที่ฝีมือมันต่างกันอ่ะมันมันเยอะมากเกินไปหน่อยแต่ก็นั่นแหละครับเราก็เห็นว่าการใช้งานตัวละครที่ปั้นขึ้นมาเพื่อโดนยำอ่ะมันก็สามารถใช้ได้ในตอนนี้ไม่มีใครเสียหายเลยไม่มีใครที่แบบ ไม่ต้องเอาจอห์นนี่กากาโน่มานอนให้บอนเบเกอร์กดง่ายๆอ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะไม่มี ทีนี้ ต่อมาครับทุกคนไซออนควีนที่ออกมาเต้นหยืยๆเนี่ยมันดูแปลกๆเหมือนกันนะ คือถ้าใครได้ดูแบบเต็มๆเนี่ยก็จะเห็นว่าท่าเต้นของไซออนควีนมันคือติงตองเลยอะ ไม่เหมาะกับ character หนังหน้าและทรงผมสุดๆนะฮะแต่ว่า อย่างว่าแหละครับ เอ็น เอ็กซ์ ที สองจุดศูนย์ มันคือพื้นที่แห่งการลองสิ่งต่างๆอ่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยท่าไม้ตายของไซออนควีนก็เปลี่ยนนะครับจากวิ่งมาชก ก็กลายเป็น jackhammer ไปแล้วนะครับซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวก็น่าจะเปลี่ยนอีก เพราะว่าไซออนควีนอ่ะหุ่นมันดีนะ แต่เราไม่รู้สึกว่าไซออนควีนจะยกแบบดรู แมคอินไทร์ขึ้น แบบเอ่อบอบบี้แลชลีย์อะไรเงี้ยเพราะว่าตัวของ ไซออนควีนมันก็ไม่ได้สูงมากอะ เรารู้สึกแบบนั้นก็ต้องรอดูกันนะครับไม่แน่ก็อาจจะเปลี่ยนหรือไม่แน่ก็อาจจะใช้ต่อไปเรื่อยๆจนจน จนได้อะหมายถึงว่าจนสามารถใช้ได้อะอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันยังใหม่อะทุกคนเรายังรู้สึกว่านักมวยปล้ำรุ่น สองจุดศูนย์ น่ะมันยังดู การปล้ำไม่ smooth สักเท่าไหร่นะครับยังมีจังหวะขัดขัดแล้วก็ขาดความต่อเนื่องมากพอสมควรมันก็โอเคต้องค่อยๆพัฒนาไปนะครับแต่ว่าคาเมโลเฮทุกคนคือตัวอย่างของนักมวยปล้ำรุ่นใหม่ที่ยอดเยี่ยม เพราะว่าถึงแม้ตัวอื่นๆอ่ะจะดูโหดกว่านะ อย่างแบบบอนเบเกอร์ไซออนควีน อย่างไอ วอมแวกเนอร์อะไรเงี้ย แต่การปล้ำบนเวทีของคาเมโลเฮคือที่สุดทุกคน เจ้าตัวสามารถทำสิ่งต่างๆได้แบบน่าสนใจมาก เรียกว่าแบบดีเลยอ่ะ ทั้งความเร็วจังหวะการสร้างสรรค์แมตช์อ่ะ เรียกได้ว่ายอดเยี่ยม เขาสามารถปล้ำโดยที่เราไม่รู้สึกว่า มันแตกต่างไปจากยุคเก่าเลยอ่ะ คาเมโลเฮแม่งคือตัวที่อยู่ตรงกลางพอดี ไม่ได้เดือด สุดขีดซะจนเหมือนยุคเก่า แล้วก็ไม่ได้อ่อนแอซะจนเหมือนยุคใหม่ แม่งคือนักมวยปล้ำที่แบบตรงกลางพอดีอ่ะ เราคิดว่านี่คือนักมวยปล้ำที่แบบ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ควรจะมีเยอะๆ เป็นจอมพลังก็ได้ คือไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาพลิ้วไหวกระโดดดึงดั่งแบบคาเมโลเฮนะ แต่ว่าการปล้ำการสร้างสรรค์แมตช์อ่ะ มันควรที่จะ ใช้คำว่าไงครับ มันควรที่จะดี แล้วมันก็ควรที่จะลื่นไหลได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ก็คิดว่าประมาณนั้น เอาล่ะนะครับ วันนี้เนี่ย เอ็น เอ็กซ์ ที ก็มีประมาณนี้นะฮะ ยังไงขออภัยทีสำหรับความล่าช้านะครับ ใครชอบนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใครอยากสนับสนุนก็สมัครสมาชิกได้นะครับ ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ